มันมี4ด้านใช่ไหมพี่ แบบพี่สามารถใช้ได้8หน้าเลย เพราะเวลามันกินเนี่ยมันจะกินตรงขอบนะครับพี่ใช้ขอบนี้ปั๊บพี่ก็กลับด้านให้มันกินขอบนี้ต่อ นะครับให้มันได้ทั้งหมด4ด้านทั้งหมด8แผล
ครบแล้วพี่
นะครับ แล้วก็เปลี่ยนสลับไปอย่างนี้ได้เลยนะครับ ส่วนตัวใบมีด นะครับ อันนี้ถ้าเกิดเท่าที่พี่เขาแนะนำ เนาะ อันนี้เราออกมาเลย จะมี2รูนะครับที่ว่ามันสามารถออกได้ มีทางออกแล้ว วันนี้เราใส่ด้านนี้เข้าไปก่อนเลยนะครับ เวลาเรายกเราจะได้ไม่ต้องสัมผัสหน้าใบมีดให้บาดมือนะครับ เอาบ้างหรอพี่
โอ้ยจบครับ
นะครับ เอาลงมาพอให้ต่ำเวลาใบมีดเราขันน็อตหมดเนี่ยมันจะลงมามันจะได้ไม่ต้องตกสูง เราก็ขันน็อตพวกนี้ครับออกมาแล้วเราก็ จับตัวนี้ไว้นะครับแล้วเราก็ กดสวิตช์ให้มันขึ้นไปนะครับ มันขึ้นไปแต่ใบมีดก็จะอยู่ตรงนี้แหละแล้วเราก็ดึงออกมาได้นะครับ นี่คือสาธิต ถอดใบมีด ง่ายๆเนาะ
เนี่ยตอนออกมันตั้งระดับของมันอยู่แล้ว
ส่วน ใบมีดนะครับเวลาเราถอดไปรับแล้วเนี่ย มันจะกินเนื้อใบมีดเข้าไป นะครับก็คือว่าง่ายๆว่าตรงเนี้ยมันจะสั้นลงนะครับ จะมีตัวปรับ อยู่ตรงสันใบมีด นะครับ ตัวปรับก็จะเป็น อาจจะมองเห็นไม่ชัดเนาะเล็กๆ3ตัวนะครับ
กับตัวเล็กๆตัวดัน
ตัวนี้ครับ ใช้หกเหลี่ยมเบอร์เล็กนะครับขันให้กดลงไปอีก เราใช้วิธีนับเกลียวเอาก็ได้นะครับ
ให้ดันพื้นเลย
ขันเหมือนกับเราไปรับมีดมาครั้งหนึ่งเนี่ยเราก็ขันลงไปสักประมาณ3เกลียว เนาะ
ดันลง
ให้มันดันใบมีดลงไปอีก ครับ เพราะไม่งั้นถ้าเกิดว่าเราไม่ขันเราใส่เลยเนี่ยเวลาตัดลงไปใบมีดมันจะเลื่อนขึ้นแล้วมันจะไม่ขาดกดไม่ถึงเขียง นะครับ ต้นก็มีเท่านี้นะครับ เดี๋ยวขอประกอบกลับก่อนเลยกัน ครับ